สวัสดีครับมาถึง อี พี ที่ ห้าสิบหก นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทำ ระบบ Login Logout แล้วก็ เข้าไปหน้าโปรไฟล์ของส่วนของสมาชิกนะครับอ่ะก็จะต่อจาก อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ที่พาทำระบบ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะตอนที่เอ่อเราสมัครสมาชิกนะครับ ข้อมูลจะเข้ามาที่ตารางนี้ครับทุกคน อ่ะ ที บี แอล underscore member ครับผม โดยมีหนึ่งคอลัมน์เอาไว้แยกครับว่าเขาเป็น แอดมิน เป็นพนักงานหรือว่าเป็นสมาชิกนะครับ จะอยู่ที่คอลัมน์นี้ m underscore level อ่ะนี่นะ มีแอดมิน มี staff แล้วก็มี member อ่ะนะครับ ส่วนของแอดมินนะครับ อ่ะเดี๋ยวทบทวนอีกรอบหนึ่ง ส่วนของแอดมินครับ ถ้าเราล็อกอินเข้าไปนะ อ่ะล็อกอินเข้าไปเจอหน้าแดชบอร์ดแบบนี้นะครับ ต่อไปครับส่วนของพนักงาน อ่ะส่วนของพนักงานนะครับ อ่ะ ส่วนของพนักงานถ้าเราล็อกอินเข้าไปเจอหน้านี้นะทำอะไรได้บ้าง มีหน้าหลักนะโชว์หน้าขาวๆแบบนี้เอาไว้ให้ไปต่อยอดนะครับ มีหน้าแก้โปรไฟล์ครับ อ่าแล้วก็มีหน้าแก้ไขรหัสผ่านอ่านี่นะครับทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ครับในส่วนของ นะในส่วนของสมาชิกนะครับอ่ะเดี๋ยวสมัครใหม่นะครับ ในส่วนของสมาชิกครับ ถ้าเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะพอสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเราลองล็อกอินเข้าไป ปั๊บนะครับ นะนิ่งเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้หลักๆครับหนึ่งพาไปแก้โค้ดเกี่ยวกับการล็อกอิน แล้วก็สองครับเราจะ copy folder staff อ่า copy folder staff มาเป็นต้นแบบ นะครับในการทำ หน้าโปรไฟล์นะนะครับหรือว่าหลังบ้านของส่วนของสมาชิกนะครับผมอ่ะโอเคเราเราเริ่มจากเปิดโฟลเดอร์เลยนะ c xampp htdoc นะครับผมซึ่ง XAMPP บางคนก็ติดตั้งไว้ที่ได้ดีนะครับ ส่วนใครใช้ Mac ก็ไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็มาที่ XAMPP แล้วก็ htdoc นะครับ อ่ะโอเค งานเราอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า my website อ่ะบางคนอาจจะตั้งที่ตั้งไม่เหมือนผมนะ ต่อไปครับเราก็จะ copy folder staff ครับ อ่ะคัดลอกเลยครับ folder staff ครับ อ่ะวางเลยครับ มันจะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ก็คือ staff ขีด copy นะเราก็ rename ปกติของเราเนี่ยแหละครับนะ rename ปกติ เปลี่ยนเป็นชื่อโฟลเดอร์ member ครับ อ่านี่ครับ เป็นโฟลเดอร์ member แบบนี้นะครับอ่าเป็นโฟลเดอร์ member แบบนี้ อ่านี่ครับ อ่าแอดมินนะครับ ผู้ดูแลระบบ staff เป็นพนักงาน ส่วน member ของเรานี่คือสมาชิกนะครับผมอ่ะ ได้โฟลเดอร์ของ member มาแล้ว ลำดับต่อไปครับ เราจะไปแก้โค้ดตรงนี้ครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแก้โค้ดส่วนของการล็อกอิน อ่ะส่วนการล็อกอินครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าอยู่ไฟล์ไหนนะครับ เราก็เนี่ยรันมาแบบนี้ครับ คลิกเมนูล็อกอินด้านบนปั๊บ โฟกัสที่ ยู อาร์ แอล ด้านบนเลยครับ อยู่นี่ อ่ะชื่อไฟล์ว่า login dot php อ่ะชื่อไฟล์ว่า login dot php เราเปิด login dot php ขึ้นมา อ่ะนี่ครับ เปิดขึ้นมา login dot php นะครับผมอ่ะนะตัว login ของเราใช้ session อ่ามีการอ่า session start เรียบร้อยแล้วด้านบนสุดนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ใช้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้แก้อะไร แต่ส่วนที่เราจะมาเพิ่มครับนะตรงนี้ก็ไม่ได้แก้อะไร ส่วนที่เราจะมาเพิ่มอยู่ตรงนี้ครับอ่านี่ครับ เรามีเช็คสิทธิ์แล้วนะว่าเป็นแอดมิน เช็คสิทธิ์ว่าเป็น staff หรือว่าพนักงานนะครับลำดับต่อไปแล้วก็ copy มาครับนี่ครับ copy เงื่อนไขของ staff มาเลยครับ else if ตัวนี้ครับนะ copy แล้วก็วางนี่เลยอ่านี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้จาก staff เป็น member นะครับ ถ้าเขาเป็นสมาชิกหรือว่าเป็น member เราจะให้เขา redirect นะครับ หรือว่ากระโดดไปที่ folder member เลยครับอ่ะเราก็เปลี่ยนจาก staff เป็น member อ่านี่ครับ เปลี่ยนจาก staff เป็น member อ่ะนะครับ นี่นะ คือโค้ดที่เพิ่มเข้ามาอ่ะเดี๋ยวอ่ะนี่ครับ ใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้อ่ะนะครับ ถ้าเขาเป็นสิทธิ์สมาชิกหรือว่า member ให้ไปทำงานในโฟลเดอร์โฟลเดอร์ member ตรงนี้ครับอ่ะโอเคครับ จากนั้นครับ เราไปที่โฟลเดอร์ member ครับ เปิดไฟล์ header dot php ขึ้นมานะนะครับ ใน header dot php ก็จะใช้ session เช่นเดียวกัน มีเช็คสิทธิ์แล้วครับว่ามีล็อกอินมาไหม แล้วก็เขาจะเป็นสมาชิกหรือไม่นะครับอ่ะเราเปลี่ยนตรงนี้ครับนะตัวแปร session เหมือนเดิมนะ m underscore level staff underscore id แล้วก็ m level ตรงนี้ต้องเป็นถ้าไม่เท่ากับ ถ้าไม่ใช่ member ครับอ่ะเนี่ยครับ ถ้าไม่ใช่ member ดีดออกไปเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ member ดีดออกไปเลยนะครับผมอ่ะข้างล่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับอาจจะเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงตรง title ครับเป็นเป็น member อ่านะครับ member นะครับ แล้วก็พวก dashboard อะไรต่างๆ เอามาใส่ก็ได้ครับ ถ้าจะใช้นะครับผมอ่ะโอเค สรุปใน header dot php folder member ครับ แก้ตรงนี้อ่ะถ้าไม่ใช่ member ดีดออกไป แล้วก็อ่ะแก้ title ด้วยนะ title ครับสามารถแก้ได้ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ อาจจะเป็นส่วนของสมาชิกนะครับผมส่วนจัดการข้อมูลสมาชิก หลังบ้านสมาชิกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะโอเคลำดับต่อไป เราก็จะล็อกอินครับอ่าล็อกอินสุดสิทธิ์ของ สมาชิกอ่าสิทธิ์ของสมาชิกที่เราได้สมัครเข้าไปเมื่อกี้ครับ ปั๊บอ่านี่ครับล็อกอินมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สมาชิกเขาชื่อนี่ครับ ดี ดี นะครับอ่า ดี สามตัวจริงหรือเปล่า เราก็มาดูครับอ่านี่ครับ อ่าชื่อนี้ ชื่อนี้นะครับถูกต้องนะ อ่ะต่อไปครับลองเล่นส่วนอื่นครับ อย่างเช่น ส่วนของ reset password หรือว่าแก้ไขรหัสผ่านครับ ถ้าเราใส่ไม่เหมือนกันอ่า password อ่ะตัว Sweet Alert แจ้งเตือนให้กรอกใหม่ แต่ถ้า เราใส่ เหมือนกันครับปั๊บนะมันก็จะสามารถแก้ได้ อ่านี่ครับผมแก้เสร็จวิ่งมาหน้า index นะครับ ซึ่งหน้า index อ่าผมทำไว้โล่งๆนะให้คุณแบบไปเพิ่มต่อว่าจะพัฒนาส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปแก้ไขโปรไฟล์อ่ะ ลองแก้ชื่อดูครับเป็นภาษาไทย นามสกุล อ่านี่ครับขอพิมพ์แบบนี้แล้วกันเอาง่ายๆ บันทึก อ่ะแก้ไขข้อมูลสำเร็จอ่านี่ครับผมเป็นชื่อใหม่แล้วนะ อ่ะเป็นชื่อใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรง sidebar เมนูก็ เป็นชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอนาคตคุณก็อาจจะไป เพิ่มนะครับอีกหนึ่งคอลัมน์เพิ่มอีกหนึ่ง input ก็คือเป็นภาพโปรไฟล์นะครับ ซึ่ง คุณสามารถใช้ต้นแบบนะแนะนำต้นแบบก่อน ถ้าคุณอยากให้สมาชิกพนักงานแอดมินมีภาพโปรไฟล์ด้วยนะครับ ต้นแบบ ให้คุณไปเนี่ยครับ ไปเอาจากเนี่ยครับหน้าฟอร์ม เพิ่มข้อมูลสินค้าเพราะเนี่ยมันมีให้อัปโหลดภาพด้วย นะมันมีให้อัปโหลดภาพด้วยครับ ใช้เหมือนกันครับผมคุณก็แค่เปลี่ยนชื่อคอลัมน์เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ นะครับใช้ได้เหมือนกันนะเปลี่ยนชื่อ Input พวกนี้นะครับผมอ่ะนี่คือส่วนของแอดมิน อ่ะส่วนของแอดมินนะครับผมอ่ะนี่ครับหรือ หรือนะครับสมมุติว่า เราจะเอา dashboard เนี่ยไปไว้ในส่วนของสมาชิกอ่ะโทษทีครับไปไว้ในส่วนของ staff ด้วยก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ง่ายๆเลยนะ ตัวอย่างเช่นนะครับ อ่ะผมพาล็อกอินใน staff ก่อน หรือว่าพนักงาน นะส่วนสมาชิกคุณ เอ่อ ไม่มี dashboard นะครับผมอันนี้คุณต้องไปทำเพิ่มอ่ะตัวอย่างครับ ผมไปที่ โฟลเดอร์ admin ครับ ผม copy อะไรที่เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับ dashboard มานะครับขอดูไฟล์ก่อน ที่เกี่ยวกับ dashboard มานะครับ index อ่ะเปิด index dot php เข้ามานี่ครับ เปิด index dot php เข้ามาครับผมอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่า มันมีไฟล์ไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง นะครับอ่ะ index dashboard อ่า index dashboard นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ staff อ่ะก็มี index อยู่แล้วนะครับ แต่นี่ครับเราปิดไฟล์นี้ไว้ อ่ะ เราปิดไฟล์นี้ไว้อ่ะถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาปั๊บ อ่ะถ้าอยู่ๆเรา run ปั๊บนะครับ ขึ้น error แจ้งเตือนว่าไม่เจอไฟล์ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการ copy แบบชาวบ้านเลยครับ อ่า index dashboard อ่ะ index dashboard copy ชื่อไฟล์ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาไปวางในโฟลเดอร์ staff อ่ะนี่ครับ มีไฟล์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ refresh ปั๊บ อ่า นี่ครับ มีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ แต่ยังทำงานไม่ได้ เพราะว่าในส่วนของแอดมินครับ ถ้าเราไปดูแอดมินตอนนี้นะ index admin นะครับ นี่ครับ มันมีการใช้ไฟล์นี้ครับ header นะ header dashboard นะ header dashboard นะครับผม แล้วก็ ตรงส่วน header dashboard ครับ มันจะมีอะไรพิเศษอยู่นิดนึงครับ ก็คือ เกี่ยวกับพวกสคริปต์นะ เกี่ยวกับพวกสคริปต์นะครับ ที่เรียก JavaScript พวกนี้นะครับ แล้วก็อ่ะมี ซี เอส เอส ด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะทำให้ดูนะอ่านี่ครับ ตั้งแต่ตัวนี้ครับ high chart ตืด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 นะครับ มาจนถึงปิดอ่าสไตล์ จากนั้นกลับไปที่ index staff ครับอ่าใน index staff นะครับ เราจะไปใส่ที่ header อ่ะใส่ที่ header สมมุตินะครับ ไปใส่ที่ header นะอ่ะใส่ตรงนี้ครับ ก่อนก่อนปิด tag head ครับ แล้วก็วางไปเลยนะวางไปเลยนะครับ นี่นะ มี จี เอส มาแล้วครับ มีสไตล์มาแล้วนะครับ ซึ่งหน้ากราฟอะครับ มันใช้ มันใช้แค่หน้าเดียวก็คือหน้า index เพราะฉะนั้นนะครับ คุณอาจจะต้องแยกไฟล์นะ เหมือนกับของแอดมินนะครับ อันนี้อ่ะบอกแนวทางไว้นะ นี่ครับ มีของแอดมินครับ มี header dashboard เอาไว้แบบสำหรับแสดงหน้า dashboard เท่านั้นนะครับผม แต่อย่างเช่นนี้อ่ะผมพามาใส่ใน header ของ staff เลยนะครับ แต่อนาคตคุณต้องไปแยกนะครับ อย่าเอาทุกอย่างมารวมกันในไฟล์เดียวนะ สมมุติว่าไปหน้าแก้ไขโปรไฟล์มันมันไม่ได้ใช้เกี่ยวกับกราฟนะ เราก็ไม่ต้องเรียกมันมาครับ จะได้ไม่เปลืองโหลด ไม่ได้เปลือง ซี พี ยู นะครับ อ่ะโอเค ก็มาใส่แล้วทำงานได้ไหม run ดูครับ refresh ปั๊บ เห็นไหมครับทำงานได้เรียบร้อยครับในส่วนของ staff นะครับ ในส่วนของ staff นะครับ อ่ะ ต่อไปส่วนของสมาชิก อ่ะ ส่วนของสมาชิกนะครับผม อ่ะ นี่ครับ เป็นหน้าขาวๆแบบนี้อยู่นะครับ ไม่ได้พากราฟใส่นะ ก็จะพาทำทำไฟล์ให้แบบหน้าขาวมันไม่ มันไม่แปลกๆนะครับ อ่ะคำว่าไม่แปลกๆเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปที่โฟลเดอร์ member เปิด index ขึ้นมา อ่ะ นี่ครับ เห็นไหมเราไม่มีไฟล์นี้นะ แล้วก็โค้ดพวกนี้ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ให้เหลือแค่นี้พอ อ่ะ นะครับ เหลือแค่นี้พอ แล้วก็เราจะใช้ไฟล์นี้เป็นต้นแบบครับ อย่างเช่น เอ่อ member form edit อ่ะ ไปที่ไฟล์คลิก save as อ่ะ แล้วก็เป็น index นะครับ ตั้งชื่อไฟล์เป็น Index main แล้วกัน .php อ่ะ copy ชื่อไฟล์ไว้ด้วย index main นะครับอ่ะเปิด index ของ member ขึ้นมา อ่านี่ครับอ่ะ เรียกใช้ไฟล์ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใครเพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ คุณกลับไปดูย้อนหลังนะครับ ผมตั้งแต่คลิปแรกเลยนะ เพราะว่ามันต่อเนื่องกันนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปกลับมาที่ index main เปลี่ยน เอช หนึ่ง ครับ อ่ะเป็นหน้าหลักไปก่อนนะ อนาคตอยากอยากใส่อะไรแล้วค่อยมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ นะครับต่อมาครับ อะไรที่อยู่ใน card body ครับ นะ อะไรที่อยู่ใน card body ครับ เราจะออกให้หมด นะเราจะออกให้หมดเนี่ยครับ ใน card body อ่ะคลิกก่อนว่ามันเปิดปิดบรรทัดไหน อ่ะนี่ครับถึงนี้ครับ อะไรที่อยู่ใน card body ลบทิ้งให้หมด อ่ะนี่ครับ อ่ะนะครับลบแท็กฟอร์มออกด้วยครับแท็กฟอร์มไม่เกี่ยว อ่ะนี่ครับ ข้างล่างก็ไม่เกี่ยว อ่ะนี่ครับแล้วก็ข้างล่างสคริปต์ข้างล่างก็ไม่เกี่ยว ก็ลบทิ้งนะครับ เพราะว่า อ่ะ ทำให้เป็นหน้าโล่งๆไว้อ่ะแล้วก็ ตรงนี้เปิดแท็ก p ขึ้นมา อ่ะ main content อ่ะนี่ครับให้มันเป็นหน้าโล่งๆไว้ นะครับให้มันเป็นโค้ดโล่งๆไว้นะครับ แล้วก็อนาคตคุณจะทำอะไรก็ค่อยเอามาใส่ อ่ะนะครับโดด run ดูครับ ปั๊บอ่ะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้ อ่ะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้นะครับเผื่ออนาคตจะทำเป็น อ่าไปทำเป็นอีคอมเมิร์ซนะก็จะมีรายการสั่งซื้อหรือว่ามีกราฟ หรือว่ามีแดชบอร์ดในส่วนของสมาชิกด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ อ่ะขออีกนิดนึงครับขออีกนิดนึง อ่ะขอขอแก้ไฟล์ logout หน่อยครับ logout นี่ครับ นี่ครับ logout เสร็จนะ ให้มันวิ่งกลับไปที่ index ดีกว่า อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน redirect ไฟล์นิดนึงครับเปลี่ยน header ไฟล์นิดนึงครับอ่ะ header location ครับเปลี่ยนกลับมาที่ index นะ เพราะว่าอะไรเวลาที่ ที่เราเอ่อ logout เสร็จแล้วนะ เวลาที่เราออกจากระบบหรือว่า logout เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ logout ปั๊บนะมันจะได้กลับมาหน้าหลักอ่านี่ครับผมกลับมาหน้าหลักนะครับอ่ะโอเค ก็จะเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำ ล็อกอิน ล็อกเอาท์นะครับในส่วนของ สมาชิกแล้วก็เข้าไปแก้โปรไฟล์ได้ด้วย แก้รหัสผ่านได้ด้วยนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับคุณเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะแล้วก็ในคลิปต่อไปครับเป็นคลิปสรุปของคอร์สนี้ว่าผมพาทำอะไรไปบ้าง แล้วก็จะมีการเปิดให้สนับสนุน source code ในคลิปชุดนี้ด้วยนะครับผมอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ